งามนัด
ติดตามบรรยากาศพร้อมกันนะคะจากคุณพิพัฒน์ปิณโรจน์มีรายงานเข้ามาค่ะ
เดี๋ยวไม่ เดี๋ยวนั่นนี่
ตักแก่ค่ะทุกคน ครูยะหวาพาเที่ยวมั่งนะคะ เดี๋ยวพาไปแลกของดีทุกคน
นี่ก็อ่ะ
ไปแลกกันตอนนี้แหละ
นี่ไปไปมั่ว
ตอนนี้แหละตอนสามทุ่มครึ่งทุกคน เออ เดี๋ยวพาไปแลอะไรนะ ครูยะพาไปแลอะไร มาลุ้นกันทุกคน ทีมงานเปรียบทุกคน ถ้า ถ้าได้ข้าว <laughs> ถ้าฝั่งข้าวนะ นี่เราใจเกียงโลกันเหลานู่นหนึ่งเลยทุกคน ถ้าเลไว้ไปไหนกัน
ไม่จะตรวจนะ
<laughs> ห้าไม้เจ้าสวน
กิน กินกินแล้วเนี่ยกินตั้นอย่างไร
<laughs> ไอ้นู่นคือคนนำนะทุกคนนะ
นึ่งจังว่าไม่มี
โนโน เหล่หนาว
นึ่งจังว่าไม่มีเจ้าของช่องตรงเป็นกลางคืน
<laughs> เออ
ยามวิการ
<laughs> นี่คือวิชาใช่ไหม นึกไม่มีเจ้าของ ช่องตรงกลางคืน
ช่องยามวิการ
เออ
ยามวิการตรวจนักไง
<laughs>
นี่ซ้ำมันต้องมียานพาหนะกัน
ต้องมีอันปานะอันนี้เบอร์เดินเบอร์ อ๋อเดี๋ยวมาเละมาเละ
มาดูโจทย์ตั้งไว้ในเพื่อนเด่น
<laughs>
ซึ่งอันไม่แก่ไม่แจกกันทำการคนเดียวกัน
โอ้
รวมกัน
รวมกัน
ซึ่งวางวางเป็นนะครับ
<laughs>
มีการวางเป็นมาเลย
เออ ทุกคน นี่ทุกคน
นี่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 
ว้าวทุกเลว
นี่นี่
ลุกเลยลุกเลยลุก
ทุกเลว
ไอ้นี่นี่จามัน
เลย
ทุกเลว
ปิดเนี่ยกูดิ
<laughs> ตึกเรานะมันฉังแต่อดใช้โอ้โห ทุกคน อืม
เดี๋ยวต้องขึ้นไปรุ่งเลยอาการ
มันต้องร้อยนัดนู่นเลยโอ้โห
นี่นี่ได้ได้ อัน
โอ้โหทุกตักเพนโอ้โหทุกพวก
ได้ต้น
โอ้ยพวกดู
นู้ พวกนู้เด้งนัดทุกคน
นี่ดาวต้องเลยว่าลูกโอ้ย
โอ้ย เด้งนัด <laughs> เด้งนัดพวกนี้เอาลาเล่ปนนี้มันองุ่นเลยทุกคนแต่มันไม่ใช่นะทุกคนนะ มันไม่ใช่องุ่น เลยตอนนั้นอ่อนละ
กินไม่ได้ไม่เลย
โอ้ยแดงนัด <laughs>
มาไงกินกิน
เลยฟังเสียง
กินไม่โดน
<laughs>
โยนขึ้นไปได้
ปีน ปีนไม่รอดจังหวะโหลดแดงนัดพวกงาน ตายแล้ว เรามันต้องร้อยนัดทุกคนแต่มันอยู่สูงนัดปีนไม่ได้ อุ้ย เลยตานุ โอ้เลยพวกนี้ก่อนนู่นนู่นนู่นข้างในนู้นกันนะว่าทุกเลยบางตื้อที่ บางตื้อที่
เฮ้ยลาว
ตื้อที่ตื้อที่ อย่าบอกเคยนะเรามาเงียบเงียบทุกคน โอ้ยหมดแดงก็ลุยเม็ดเด้ วันเลยไหมบัง เรามาเงียบเงียบทุกคนเออ
โอ้
โอ้โหใช่ละ หมดแดงเพ่นมาบ้าง
โอ้ลาพวกนั้น
อืมพวกกันแดงเพิ่นเลยอ่ะ ทุกคน เดี๋ยวถอยเลย อะไรพ่อไป <laughs> มือไม่แรงบัง
ลา
อืมทุกคน
ทุกอ้อมอะไรพวกนั้น
อะไรดังพก อืม อืมทุกคนอ่าเออเออ อืม เอาตัวว่านัด ว่านัดทุกคนนัดนัด
ขนไหม
<laughs>
อ๋อหยุดหยุด เอาดอกแดง
เอาตื้อเกียงสิ
หนุ่ยกินอยู่นี่
ตื้อเกียงเลยเออ
เออทุกคนเอา
ดอกแดงดอกแดง
เอา
อืมอะไรตอนนี้
ขึ้นกลัวไหมเนี่ย
อืมเออเนาะ
อิ้วอิ้วอิ้วหมดหมดหมด
เดี๋ยวเดี๋ยวปิด
เลยตอนนี้ทุกคน
ได้ตีก้อนเลยเหลือก้อนเลย
เออ
หมดแล้ว
อย่าบอกเลยนี่ถ้าไปเขาไปกันไหม
เอาต้นเอาต้น เอา
ตั้งไว้ก่อนตั้งไว้ก่อนทีหลังเร็วเร็วเร็วหมดหมดเลยหมดเด้งวิ่งนะ
ตั้งไว้ก่อน
อิ้ว
เราต้องเอาต้น
ต้นแล้วมึงหมดอย่างก็มึง
อืมนี่รวมเป็นขบวนการเลยทุกคนเออ
อ๋อมึงกุมเหลามึงกุมเหลามึงกุมเหลานี่
เป็นขบวนการเลยนี่นี่
โอ้ได้เดียวไว้เดียวไหว
เออ
เล่หมดเด้งวิ่งเลย
ห้องไหวห้อง ร้อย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 
แม่นุ โลแต่ว่าพวกนู่นทุกคนคุณ
แต่เดียวบอกพูดถึงแท็กผู้ใหญ่ครับ
พวกนั้น พวกนั้นมันสุดยอดมากเลยเนาะอัลละมา มันเบิดถวายกันหนาวเลยล่ะนั้น นั้น มันพองง้อมเลยอ่ะ
ห่วงอัน มามาผู้ใหญ่เนี่ยถึงถึงอะทำไงเตียว
ยะ อู้ไล่พวงนัดทุกคนโอ้โหเลยตอนนี้ อุ้ย
มามันอยู่แค่ชิ้น
ต้นทับเลย
มันขึ้นทิ้งเลย
ต้นที่ขึ้นเนอะ
มาหนาวดิตึ้งเลย นี่อย่างตรงนั้นปุ๊บ
มึงอยากตรงนั้น
ไม่ได้เราอยู่อย่างเงี้ยมันขึ้นมาใหม่
นี่ทุกคนเลยนี่ อุ้ย
ขึ้นขึ้นหายขึ้น
เฮ้ตอนนี้
นั่นเลยเลยแล้ว
มันงามนัดทุกคนอ๋อลมมา
มาผู้ใหญ่ขึ้นผู้ใหญ่อย่างนั้นเลยอย่างนั้นอะอะไรเตียว
แต่กลางวันมาไม่ได้นะต้องมากลางคืนทุกคน
ตรงนี้นะตรงนี้นะ
เอาจริงเลย เอาบังถือกล่องถือไฟที่ เอา
ไม่ตั้งนี่
หนุ่ยได้ชิมพลาง
เตียวไม่ได้โอ้นี่จึง
อย่างหน่อยๆความพิษลดลงครึ่งนึงทุกคน
อุ่นอุ่นกับเจ้ากันเลย
ทุย อืมว่านัดหรอกก็เหรอ เดี๋ยวนะ อืมอืมคุณอย่าปัดเส้นหลาวละ โอ้โผล่นัดเลย อืม อ๋อเหรอ ว่ามันอย่างเรื่อง อืมเฮ้ยไหนด้วยเรื่องเงิน
มันเป็นกูเนอะ
อย่าปลัดหน้า ไอ้คนแล้วถ่ายคลิปอยู่
โอ้เจรับครับ
โอ้ยทุกคนเลยตอนนี้ โอ้พงให้นัด อัลมา อุ้ย อุ้ย
มันลูกไม่จำ
อืม
หลักลูกกินตั้น
ไม่แล้ว ไม่ โอ้ย ไปไปทุกคนลบลบลบเอาล่ะได้เลยพวงนึง ไปไป ลบเลย ไม่ช่องค่อยอายเลยนั่น ไปเลย อืม นี่ตอนนี้ อุ้ยพวงไงนัดกล้วยนัดทุกคน อัลมา ห้าบาง ลืมใต้โรบเดี๋ยวใต้โรบก่อน เนี่ยใต้โรบตอนนี้ พาไปแล้วพวกนึง กดนุกนุกนุกอยู่ไปแล้ว อยู่ไปแล้ว อุ้ยอุ้ยไงล้นเจ็ดลาว ไปเลยทุกคนลบเลยลบเลย ฮึ ฮัลละเหนื่อยเลย มันเหนื่อยนี่นะ <laughs> ทำอะไรแคบๆนี่ <laughs> กลัวเจ้ารู้ กด เดินลบเลยเดินลบเลย หอบเลย ถึงกับหอบ <laughs> ต้นหนังเคลงเลยเสียง กระเต้ว ออกมาดิ
พร้อมกับมอบรางวัลครูเสียสละให้กับคุณครูทั้งหลายที่เสียชีวิตและมีอุดมการณ์นะคะ
มาตา
ในขณะที่คุณทักษิณและคุณห้ญิงพจมานก็ได้มอบเงินช่วยเหลือในนามส่วนตัวให้กับผู้ที่ประสบเหตุด้วยติดตามบรรยากาศพร้อมกันนะคะจากคุณพิพัฒน์ปิยโรจน์มีรายงานเข้ามาค่ะ
โอ ยทุกคน งามนัด
เดี๋ยวไม่